นี้เราก็ต้องจิบก่อนนะคะ โอเค ไปต่อ โอ้มีคนชนค่ะ
SEASASHINE.
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Speed Drift กันนะคะ มาดูกันว่าเราน่ะจะเล่นเกมแพ้หรือเล่นเกมชนะกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าแรกนะคะ เราจะเข้าไปกันเลยนะคะรอสักครู่นึงนะ เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันแล้ว ให้สะใจไปเลย ลองดูแล้วกัน โอเค โอเคค่ะเราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปเลย รอนานเหมือนกันนะเนี่ย
A few moments later.
จะเปลี่ยนเป็นโหมดโซโล่ เป็นโหมดที่เราถนัดที่สุดเลยค่ะ ถ้ารอนานอีกเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ขอตัดภาพไปก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการเข้าเกมใหม่แล้วนะคะ เราจะไม่ทำภารกิจอันนั้นแล้ว แต่ว่าเราจะมาเล่นแบบปกติกันนะคะ เราจะเข้าห้องแข่งรักนะคะ แล้วเราก็จะ กดโซโล่ค่ะ นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า เราเล่นได้นะคะ ก็ พอผ่านไปได้ค่ะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะ ฝีมือที่เราไม่ได้เล่นกันมานานแล้ว เราไม่ได้เล่นทุกวันอะไรเงี้ย ก็ โอเค ถ้า จะออกตัวแล้วนะคะ ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ตอนนี้เรานำอยู่ที่1แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องจิบก่อนนะคะ โอเค ไปต่อ โอ้มีคนชนค่ะ ไปต่อ โอ้มีคนชนค่ะ อย่าพึ่ง โอ้ ตอนนี้ตายแน่ อ๋อ เราพลาดท่าแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค เราจะเลี้ยวตรงนี้ทันไหม น่าจะได้ แต่ว่าเราก็ชนนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่1อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะดิฟอย่างสวยงามนะคะ อย่าให้คนมาแทรกกันนะคะ เพราะว่าเราตอนนี้เราทิ้งห่างกันอยู่นิดนึง ก็แค่นิดนึงค่ะ เราห่างกันไม่มากนะคะ แล้วก็จะ ไปต่อสู้ๆค่ะ แล้วก็ไปดิฟต่อนะคะ ดิฟอย่างสวยงาม ต่อไปค่ะ โอเค เราเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ นี่ก็จะมีตรงนี้ไม่น่าทันเนาะ หรือทัน โอ้ ไม่น่าทัน ไม่น่าเลี้ยวเลย แต่ว่า ก็ด้วยความใจร้อนนะคะ ก็เลยเลี้ยวไปก่อน โอ้ จะมีคนตามเราทันแล้วค่ะ เอื้อ อย่านะ เราจะเลี้ยวค่ะ โอเค ให้กำลังใจตรงนี้นะคะตรงนี้เราชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะชนะ เอ้ยยังไม่ชนะ แต่ว่าเราจะผ่าน ชัยชนะแรกแล้วนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ อันนี้รอบสองนะคะ ไปดิฟใครเอ่ยใช่ของเราหรือเปล่า โอเค การแจ้งเตือนมาบังนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ โอเค เราก็จะเล่นต่อกันนะคะ ไม่มีคำว่าแพ้ค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้เราพลาดเลย โอ้ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้ โอ้ มันจะมีคนตามทันแล้วค่ะ โอ้ช่วยด้วยค่ะ โอเคเขากำลังตามเราทันอยู่นะคะ เราก็อย่าประมาทค่ะทุกอย่างแล้วเราไม่ประมาทนะคะ เราเมื่อยมือมากเลยเรากับ <gasps> อันนี้คืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เรา จะทิ้งห่างแล้วค่ะ เกือบแล้วนะ คือเอ้ย สวย สุดปังค่ะ โอเค เราก็จะ ใกล้ เส้นชัยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะเราอย่าพลาดนะ นี่เป็นสิ่งที่เรารุ้นที่สุดค่ะ บอกเลยว่าถ้าเป็นโซโล่ทุกคนต้องเก่ง ทุกคนแหละไม่ใช่แค่เรา เฮ้ยเกือบไม่รอด โอเค finish เราทิ้งห่างกันเยอะนะคะ แต่คิดว่าคนที่สองน่าจะตามเรามาแล้วนิดนึงเนี่ยเขาใกล้แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด เราภูมิใจ จะให้กำลังใจทุกคนนะคะ สำหรับไม่รอดนะเอาจริงๆ โอเค ทุกคนอย่านั่งเล่นบ่อย ได้อยู่ใช่ไหมได้ โอ้ด่านนี้เราน่าจะแพ้ เอ้ย เราเป็นทีมได้ เราก็หวังว่าทีมเราจะเป็นคนที่เก่งกันนะคะ เก่งนะ ขอให้ทุกคนเก่งๆ เราจะ <laughs> กินแรงอีกแล้ว ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เห็นไหม เปิดตัวมาแล้วก็ได้ที่โหลแล้วอะ อย่าเบียดได้ไหมทุกคน เอาค่ะ เซเป็นท่าเลยค่ะ เซแบบไม่เป็นท่าเลยนะคะตอนนี้ อุ้ยเซแบบ ฉันกดไม่โดน เนี่ยแล้วเรากดไม่โดนนะ โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่เป็นไรค่ะ เชิบเชิบเชิบ แต่ว่าตอนนี้เราใกล้เป็นแล้วนะคะ ได้ที่หนึ่งแล้วจริงปะไม่จริงหรอก เราขอไม่พูดมากอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการใช้สมาธิอย่างสูงอย่าชนนะ ใช้สมาธิอย่างสูงนะคะ เราของเงียบสักแป๊บ แล้วก็กรุณาฟังเพลงเราไปก่อนนะคะ โอ้ยไม่ได้ ไม่น่าตัดสินใจพลาดแล้ว อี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  ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ แต่จะมีคนมาแซงแล้ว อ้าย โอ้ถลอกไปที่สุดเลย ปึ๊บ ฮะ finish เหรอ ปกติได้ที่5ได้6นะเนี่ย ไม่ประมาทดีที่สุด เราจะให้กำลังใจทุกคนในการกดไลค์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย